ขอให้พวกเราปรบมือให้แก่ท่านอาจารย์โอฬาริก ศรีวงศ์ค่ะ
มีชีวิตที่ประสบความสำเร็จนะครับโดยพื้นฐานนั้นเราไม่ได้เอาหลักการจากบิลเกตส์มานะไม่ได้เอาหลักการจากวอร์เรนบัฟเฟตต์หรือไม่ได้เอาหลักการของใครก็ตามแต่เราเอาหลักจากพระคริสตธรรมคัมภีร์ไหมครับ
เอเมน
พระคัมภีร์เป็นหนังสือเล่มหนึ่งที่ขายดีที่สุดในโลก เป็นหนังสือที่มีอายุมากที่สุดในโลก เป็นพื้นฐานของความสำเร็จของ ความสำเร็จของคนหลายคนในโลกนี้ดังนั้นถ้าเราจะยึดหลักการสักหลักหนึ่งพระคัมภีร์ก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่มีความน่าสนใจจริงๆนะครับดังนั้นเราจึงมีการได้เอาหลักพระคัมภีร์มาดูว่าเอ๊ะพระคัมภีร์สอนเราเรื่องอะไรในแต่ละอย่างไรบ้างนะครับวันนี้เราจะมาดูเรื่องชนะความเครียดในฟิลิปปีบทที่สี่ข้อที่สี่ถึงแปดพบแล้วเรามีการได้ยืนขึ้นให้เกียรติพระเจ้าพระเจ้าเราอ่านด้วยกันสลับกับผมนะครับ ข้อสี่นะครับบอกว่าจงชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกวันทุกเวลาข้าพเจ้าขอย้ำอีกครั้งว่าจงชื่นชมยินดีเถิด
จงให้จิตใจที่อ่อนสุภาพของท่านประจักษ์แก่คนทั้งปวง องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอยู่ใกล้แล้ว
อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลยแต่จงทูลเรื่องความปรารถนาของท่านทุกอย่างต่อพระเจ้าด้วยการอธิษฐานการวิงวอนการขอบพระคุณ
จะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านไว้ในพระเยซูคริสต์
ดูก่อนพี่น้องทั้งหลายในที่สุดนี้ขอจงใคร่ครวญถึงสิ่งที่จริงสิ่งที่น่านับถือสิ่งที่ยุติธรรมสิ่งที่บริสุทธิ์สิ่งที่น่ารักสิ่งที่ทรงคุณคือถ้ามีสิ่งใดล้ำเลิศสิ่งใดควรในการสรรเสริญก็ขอจงใคร่ครวญดูให้เรารู้สึกอธิษฐานนะครับข้าแต่พระเจ้าพระเจ้าธรรมทุกตอนรับการดลใจจากพระเจ้าเป็นประโยชน์ในการสอนการตักเตือนว่ากล่าวการปรับปรุงแก้ไขคนให้เป็นคนดีและการดำรงในทางธรรมเพื่อคนของพระเจ้าจะพรั่กพร้อมที่จะการทำการดีทุกอย่างขอพระองค์ทรงอยู่ด้วยกับเราในวันนี้เพื่อเรารับข้อคิดที่ดีมาพัฒนาและปรับปรุงชีวิตของเราเพื่อเราจะอยู่ในโลกนี้อย่างไร้ความเครียดข้าพงทั้งหลายอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
เอเมน
นะครับวันนี้จะแบ่งปันพี่น้องในเรื่องของ สี่สิ่งที่จะช่วยบรรเทาความเครียดนะครับ หรือ four stress relievers นะฮะ สี่สิ่งที่จะช่วยบรรเทาความเครียดประการที่หนึ่งนะครับอยู่ในพระคัมภีร์ข้อแรกที่บอกว่าอย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลยนะครับประการที่หนึ่งก็คือละความกังวลและความเครียดทุกอย่างพี่น้องพูดด้วยกันสิครับละความกังวล และความเครียดทุกอย่าง นะในพระคัมภีร์พูดถึงว่าอย่าบ่น คนเครียดนั้นมักจะบ่นในเวลาเดียวกันยิ่งบ่นเรายิ่งเครียดไหมครับ บางคนบอกบ่นมันก็สบายใจขึ้นนะ อะไรนี้เป็นต้นนะ เราพบว่ามีคนหนึ่งได้บอกว่าถ้าเราไม่ชอบบางอย่าง จงหาทางเปลี่ยนมัน นะถ้าเราไม่ชอบบางอย่างเนี่ยจงหาทางเปลี่ยนมัน ถ้าเราเปลี่ยนแปลงมันไม่ได้ก็มาเปลี่ยนที่ทัศนะของเรา แต่ที่แน่ๆก็คืออย่าบ่นนะฮะได้พูดถึงสิ่งนี้มีคนคนหนึ่งนะครับมีความเครียดมากเลยนะก็มาหาคุณหมอ บอกว่าหมอครับผมเนี่ยเครียดมากเลยทำยังไงดีหมอก็ให้คำแนะนำบอกว่าอ๋อง่ายมากเลยคุณก็ไปดูตลกสิ จะได้หายเครียด คนนี้บอกว่าผมอะครับเป็นตลกนะ ที่แสดงให้คนอื่นดู นะชีวิตตลกอาจจะไม่ตลกใช่ไหมครับดังนั้นการเครียดนั้นเป็นสิ่งที่มีความทำให้ชีวิตนั้นมีความทุกข์จริงๆความกังวลทำลายความสุขแท้จริงรากลึกความกังวลนั้นก็มาจากความผิดพลาดความบาปในชีวิตเมื่อเรามาเชื่อพระเยซูนั้นพระเจ้าทรงโปรดทำลายความผิดความบาปในชีวิตความกังวลเราจึงหลุดไปใช่ไหมครับ เหมือนกับที่เราเจอเสี้ยนตำมือใช่ไหมครับมันก็มีความเจ็บปวดอยู่วิธีการทำให้หายเจ็บปวดก็คือเอาเสี้ยนออกจากนิ้วออกจากมือเรา มือเราก็หายเจ็บ แต่เพราะนั้นความบาปทำให้เรากังวลความบาปก็เป็นเหมือนเสี้ยนหนามหนึ่งที่อยู่ในชีวิตของเรา เป็นสิ่งที่เราทำในอดีตที่ผ่านมานะครับ เราไม่สามารถจะแก้กรรมแก้เวรได้แต่พระเยซูนั้นทรงโปรดมาไถ่กรรมเวรเรา ทรงโปรดมาเป็นเหมือนกับมาเปลี่ยนหัวใจให้แก่เราพระเจ้าที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรจึงสามารถจะทำให้เราหายเครียดได้เพราะว่าพระเจ้าทรงมาแก้ไขปัญหาลึกที่สุดในใจของเรา
เอเมน
นะฮะ มีคนหนึ่งที่มีชื่อเสียงมากที่เราอาจจะอาจจะเคยรู้จักหรือบางท่านอาจจะไม่รู้จักชื่อนโปเลียนฮิลนะครับเขียนหนังสือหลายเล่มพี่น้องสามารถอ่านหนังสือของเขาได้ใน ร้านนายอินร้านดอกหญ้าอะไรพวกนี้นะครับนโปเลียนฮิลเป็นอดีตที่ปรึกษาของประธานาธิบดีอเมริกาสี่สมัยทีเดียว ได้บอกว่า จงอย่ารอคอย อย่ากังวล เพราะเวลาที่เหมาะสมนั้นไม่เคยมาเอง จงเริ่มต้นในที่ที่เราอยู่นะในเครื่องมือที่เรามีกับคนที่เรารู้จักและสิ่งดีต่างๆก็จะตามเรามาเองนั่นเอง นั้นความกังวลก็คือการที่ไม่ยอมเริ่มต้นบางอย่างนะครับความกังวลเป็นการบอกว่าพระเจ้าเนี่ยรับผิดชอบ ไม่ค่อยดีเลย ครั้งใดที่คริสเตียนกังวลกำลังบอกว่าพระเจ้าไม่ค่อยได้เรื่องเลยนะดูแลเราแย่มากเลยเราก็เลยทำให้เราต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับดังนั้นจึงเป็นสิ่งที่เป็นปัญหามากในปีเดือนกุมภาพันธ์ปีสองพันหนึ่งนะครับมีการศึกษาของดรวอลเตอร์คาร์เวิร์ดนะฮะ ได้ศึกษาเรื่องความเครียด น่าสนใจมากเลยนะครับได้ศึกษาเรื่องความเครียดบอกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของความเครียดนั้นไม่เคยเกิดขึ้น คือพูดง่ายๆคือเครียดไปก็เปล่าประโยชน์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยเกิดขึ้น อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเรื่องในอดีตที่แก้ไขไม่ได้ คิดไปก็เหนื่อยเปล่า ความเครียดอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็นความเครียดเรื่องสุขภาพ ที่เกินกว่าเหตุ เช่นกลัวจะเป็นไข้หวัดนก ตอนนี้มันหมดไปแล้วตอนนี้เป็นไข้หวัดใหม่แล้ว สองพันสิบเก้า ยังกลัวเป็นไข้หวัดนกอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่เป็นความเครียดเรื่องสุขภาพที่หรือกลัววันหนึ่งจะถูกรถชน กลัววันหนึ่งจะเครื่องบินตก ถามว่าเคยนั่งเครื่องบินหรือเปล่าเกิดมาเพิ่งเคยนั่งครั้งเดียวแต่ไม่รู้เป็นไงกลัวเครื่องบินตกอะไรเงี้ยคือเป็นความเครียดเกินกว่าเหตุ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเรื่องที่ไม่สำคัญอะไรเลยเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะภาษาอังกฤษใช้ว่า overreact ก็คือว่าแสดงออกมากเกินไปแสดงออกไม่เหมาะสมกับเรื่องที่เกิดขึ้นเรื่องมันนิดเดียวแต่แสดงออกมากเกินไป overreact นะฮะ เช่นชาคนเอาชามาเสิร์ฟเราต้องการชาร้อนปรากฏชามันอุ่นเราก็เครียดมากเลยทำไมชาไม่ร้อนเราโมโหมากเลย เราจะไม่มาร้านนี้ต่อไปละ เราจะลงโฆษณาหนังสือพิมพ์ว่าอย่ามาร้านนี้เพราะชามันอุ่นอะไรเงี้ยคือเรียกว่าแสดงออกมากเกินไป มีเพียงแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ความเครียดเป็นความเครียดที่สมเหตุสมผล ดังนั้นแสดงว่าความคิดของเรานั้นสามารถตัดไปได้เลย เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับ นั่นคือการวิจัยที่เกิดขึ้นนะ ภาษาอังกฤษใช้คำหนึ่งน่าสนใจบอกว่าที่บอกเมื่อกี้นะครับ worry is assuming responsibility that God never intended for me to have หมายความว่าความเครียดความกังวลนั้นเป็นบอกว่าพระเจ้านั้นไม่ค่อยเคยสนใจเราแท้จริงพระองค์ทรงสนใจเราตราบใดที่คริสเตียนเครียดนั้นพระเจ้าจึงบอกว่าเป็นสิ่งที่เป็นความผิดบาปประเภทหนึ่งเหมือนกันนะครับ
Amen.
ความเครียดทำให้ร่างกายสภาพร่างกายเสียหายหลายอย่างเหมือนกันนะครับ ความกังวลนั้นไม่ได้มีคุณค่าขาดทุนและสิ้นเปลืองและวุ่นวายเพราะเราไม่สามารถจะกังวลเรื่องในอดีต แล้วทำให้อนาคตดีขึ้นได้แต่เราเรียนรู้ได้ นะครับความเครียดเป็นเหมือนการตั้งกระทะในครัวให้ร้อนไว้เฉยๆ นะครับแล้วก็ไม่ทอดอะไรเลย ตั้งไว้เฉยๆเครียดไว้เฉยๆแล้วก็ไม่ผัดไม่ต้มไม่ปิ้งอะไรสักอย่างเดียวนะครับ ความเครียดทำลายความคิดสร้างสรรค์ด้วยนะครับและเมื่อเราเครียดเรื่องหนึ่งจะสามารถพาไปอีกเรื่องหนึ่งได้ ถ้าเราไม่หยุดเอาไว้ ความเครียดเหมือนไฟลามทุ่ง สามารถทำให้ไฟที่เล็กๆน้อยๆนั้นเกิดเป็นเรื่องใหญ่โตขึ้นมาได้ความเครียดทำลายมันทำลายความอบอุ่นในครอบครัวความเครียดทำลายขวัญกำลังใจของพนักงาน เจ้านายที่เครียดแล้วก็บ่นต่อว่าสาเสียเทเสียกับพนักงานนั้นก็ลำบากมากที่จะกู้สภาวะจิตใจและขวัญกำลังใจของพนักงานมาได้ ความเครียดของภรรยาก็ทำให้มีผลทำให้ผลักดันสามี ให้ไปทำสิ่งที่ผิดได้ ผมได้มีโอกาสให้คำแนะนำหรือให้คำปรึกษาหรือฟังปัญหาครอบครัวอยู่จำนวนมากทีเดียว ก็พบว่าปัญหา ที่ใหญ่ในการทำให้ครอบครัวแตกแยกก็คือปัญหาเล็กๆน้อย ที่บางครั้งมีความเครียดมากเกินไปแต่พระคัมภีร์พูดสวนกลับมาเลยใช่ไหมครับบอกว่าอย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลย นะหรือกังวลในเรื่องใดๆ บางทีเรารู้สึกว่าอาจจะยากที่จะเชื่อฟัง เราสามารถชนะความบาปได้เราสามารถบุกตะลุยได้ทุกอย่างได้แต่เราไม่สามารถชนะเรื่องเล็กๆได้ นะครับในมัทธิวบทที่หกข้อสามสิบสี่บอกว่าเหตุฉะนั้นอย่ากระวนกระวายถึงพรุ่งนี้เพราะว่าพรุ่งนี้ก็มี ความกระวนกระวายสำหรับพรุ่งนี้เองแต่ละวันก็มีทุกข์พออยู่แล้ว ใช่ไหมพี่น้องเราบอกกันนะครับสิว่าแต่ละวันก็ทุกข์พออยู่แล้ว อย่าไปเครียดถึงวันพรุ่งนี้เลยใช่ไหมครับเหมือนแบ่งปันพี่น้องว่าเราต้องมีชีวิตอยู่ทีละวันใช่ไหมครับ
Amen.
วันนี้เกิดมาแล้วก็มีความสุขเต็มที่ใช่ไหม
Amen.
ตอนนี้ท่านนั่งอยู่ในห้องนี้เรานั่งแอร์เย็นๆนะครับเราก็นั่งสบายฟังเทศน์ฟังธรรมนะฮะด้วยคู่มือไฮเทคเมื่อยเมื่อยหูมากเลย หนีบขมับนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่ต้องเครียดวันพรุ่งนี้เห็นไหมครับ
Amen.
ก็จะไปคิดมากทำไมนะเพราะการทำวันนี้ให้ดีที่สุด ก็เป็นการแก้ไขปัญหาที่ดีที่สุดสำหรับวันพรุ่งนี้
Amen.
จริงไหม เราพระเจ้าบอกให้เราวางแผนไประยะไกลๆแต่ว่าทำวันนี้ให้ดีที่สุดใช่ไหมวันนี้จึงไม่มีเหตุที่ต้องกังวลเลย